สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone ที่ไม่ได้เล่นมานานอีกแล้วนะครับ หลายวันเหมือนกันนะ ก็กลับมาอีกครั้งวันนี้มาอยู่กับ deck ฮันเตอร์ มังกรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใช้ผลประโยชน์จากอาวุธ Storm Hammer นะครับ ไม่สูญเสียความทนทานเมื่อเรามีมังกรในสนาม แล้วก็มีมังกรใน deck ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เน้นตีตีตีเข้าไปนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นั้นเอง ไปลองบรรลุยกันเลยนะครับ
เร็กซ่า พบกับกูลดัน
เจอกับกูจัง
ข้าจะกลืนกินวิญญาณเจ้า ออกล่ากันเถอะ
นี่ครับ เทิร์นหนึ่งมีของดีมา นี่ก็ดี
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์ เสร็จแล้ว
จบ turn นี่ไง deck control ครับ เยี่ยมเลย
โดนซะ
ลงแมงมาให้มันฆ่านะครับ เออ น่าจะใส่ใบจั่วซะหน่อยนะ
ทางนี้แหละถูกละ
ข้าล่าเพียงลำ โดนซะ
ตบหน้าอย่างเดียว บับบับเขาให้ อือหือ เอามังกรขึ้นมือหนึ่งตัว เอามาอีกตัวขึ้นมือไว้ นี่ละกัน ร่ายหก
ข้าล่าเพียงลำ
ตบตี เพราะเทิร์นหน้าเราลงค่าร่ายห้าได้นะครับ ลงห้าไป ลงหกอ่า อย่างนี้เราก็ไม่ลงก็ได้นะครับ เก็บไว้
อู้ในนี้ต้องมีของเด็ดแน่นอน
เอาอะไรดี เอาเด้งขึ้นไป ไม่ ไม่เอาดีกว่า เอาทำลายทิ้ง เออ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เด้งขึ้นมือก็ไม่น่าจะช่วยเท่าไหร่
ข้าล่าเพียงลำพัง
สิบห้าแล้ว
ห้ามใครขับรถดียกเว้นข้า
ตาย เจ็บ
สนิมคืนชีพ
โอ้ยมังกรมาเยอะ เฮ้ยอะนี่ครับไม่รู้ว่านี่ damage นี่ดีกว่านะครับ damage เยอะกว่า ลงไปเลยปะ
ข้าล่าเพียงลำ
ตี เหลือสิบเอ็ดแล้ว
เข้ามาใกล้ๆสิ ข้าจะเผา
ช่างคุณสิ
ข้าล่าเพียงลำพัง ข้าล่าเพียงลำพัง
เหลือสามแล้วครับ โดนดาบเราบนมืออีกทีก็เรียบร้อย จั่วก็ไม่ได้นะครับลำบาก
โลกนี้มีพลังมากมายหลับไหลอยู่
ไม่ได้ถูกขัง พวกมันเป็นเพื่อนข้า
โอ้ฆ่ามินเนี่ยนเรา เรียบร้อยดิ
ด้วยแสงจันทร์และคมหอก
เจ้า
เรียบร้อย ตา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 ผ่านไปหนึ่งตานะครับเราลุยกันต่อเลย
เร็กซ่าพบกับทรอล
ดูมแฮมเมอร์ ออกล่ากันเถอะ
อือหือ เทิร์นหนึ่งในการหาก็ดีนะ เอามาอย่างนี้ดีกว่า ได้บังกรือมา แมวทำโป้ดีกว่า จัวสัตว์ขึ้นมา เอาเทมโปลงนี่นะครับเธอต่อไปแล้วก็ใช้สัตว์นี่กับแกะรอยเลย
ช่วยพูดอีกรอบนะ
อือฮึ ไม่สนหรอกครับ โอ้ยจั่วอีกเหรอ หรือว่าอันนี้ยิงสองได้ จั่วอีก อืม มังกรดีกว่ามั้ง แต่จั่วนี้เราจะได้กระต่ายมาอีกสองตัวนะครับ นี่เลยจะคุ้มกว่า
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
เลวมาก อืม แล้วจบเทิร์นของคุณสร้างความเสียหายสองแต้มให้ศัตรูแบบสุ่มหนึ่งตัว สนตีหน้าดีกว่า โหดหน้าดีกว่า อุ๊ย ยิงทิ้งได้หนึ่งตัว ไม่เอา
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์
นี่เหรอ กัดหน้ามัน เจ็บไป อือหือ ยิงได้ด้วยอ่ะ จะกัดหน้าไป ลงนี่ครับ ตี ลงนี่ตี มีนี่อีก เผื่อเขามีแมงเยอะนะครับ บนสนาม
ช่วยพูดอีกรอบนะ เดี๋ยวข้าจะจดไว้
อือหือ ว้าว ตีหน้าเหรอ
ข้าล่าเพียงลำพัง
ตีอย่างเดียว ให้มันรู้ เหลือหกนะครับ ใกล้แล้ว เดี๋ยวเรามีอีกสามจากนี่ ห้าอ่ะ ห้า โอเค
ใช้เวทมนต์พื้นๆก็พอ
damage ก่อนเลยนะครับ จิ๊บยิง ลงนี่ ไม่พอ
พร้อมไม่พร้อม
ไม่สนครับ ว้าเสียดาย นี่เหรอ เอาวะ อย่างนี้ดีกว่า เทิร์นหน้ายังไงก็ห้าอยู่ดีนะครับ ถ้าไม่มีฮิว นี่ทำลายบอร์ดด้วย ต้องฆ่าด้วยนะครับ ก็มาดิครับ ยังไงอ่ะ เรียบร้อย อย่าโล่นะ เออ โอเค
ข้าล่าเพียงลำ
ตายไปซะ ปะปะระปะ สองตาผ่านไปด้วยการตีอย่างเดียวนะครับ ออกไปไอโอเปโอเค งั้นก็ลุยกันต่อเลย
เร็กซ่าพบกับทรอล
ชาแมนอีกแล้ว
ดูมแฮมเมอร์ออกล่ากันเถอะ
อืม ดีไหม ก็ดีนะ แกะรอย แกะรอยที่ดีนะครับ ดูการ์ดสามใบบน แล้วก็เลือกเอาหนึ่งใบขึ้นมือ
ในนี้ต้องมีของเด็ดแน่นอน
อะไรดี เอ่อ ถ้าเรามีมินเนี่ยนสองตัว เอ๊ะ ถ้าจะลำบาก มันต้องเคลียร์เราแน่ อ่ะ กับดักระเบิดแล้วกัน โอ้ย หมามา
แจ็คพอต
เอากระต่ายลงไปก่อน น้องกระต่ายอ่ะ น้องกระต่าย ยิงทิ้งไหม เดี๋ยวก่อน ยิง ดาเมจดีกว่า
ช่วยพูดอีกรอบนะ
ไอ้เหี้ย เลวมาก
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ตีตีตี
มาสู้กันเจ้าหน้าโง่เนรคุณ
ว้าว
ยอดเยี่ยม
อืม ลงนี่เหรอ หาก่อน อุ๊ย ขวานมาแล้ว
ข้าล่าเพียงลำ
ตีตีตี ไหวไหมคะคุณ โอ้โหโดนตีกระหน่ำนะครับ เหลือสิบสองแล้วเนี่ย คอย ว้าว อืม ว้าไม่ได้ตีไม่ได้ มังกรเหรอ อืม
ข้าล่าเพียงลำพัง
ตบหน้าไป damage ต้องมาอย่างเดียว
ช่วยพูดอีกรอบนะ
ฮิวเหรอ
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ร้ายกาจ ร้ายกาจยิ่งนัก อะไรดีอ่ะ นี่ไหม
ข้าล่าเพียงลำพัง
มันคุมเกมนะครับ มันได้ combo heal เนี่ย เดี๋ยวมันได้อีกที ได้อีก heal หนึ่งอะ heal อีกสิบสองนะครับ มากสุด โอ้ย ฆ่ามังกร ไม่เอา หรือว่าลงตัวนี้ไป สี่ นี่เทมโป
ข้าล่าเพียงลำพัง
ตี มันมีเสกให้เป็นแมงกิ๊กก๊อกได้นะครับ การมัน นี่ไง จัววะ อืม มังกรสี่ ไม่พอ ไม่เป็นไรมั้ง damage ไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
ข้าล่าเพียงลำพัง
ตีตีอย่างเดียว เหลือห้านะครับ ฮิว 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 ฮิวอีก ขวานมาเพิ่มแล้ว
ไปกันแน่
ข้าล่าเป็นลำพัง
ตบตับตุบตับเหลือเจ็ดเหมือนเดิมนะครับฮิวมาอย่างเยอะ เนี่ยเจ็ดพอดีนะบนสนามนะครับ นี่อะไรเนี่ยสำแดงเวทสร้างความเสียหายสามแต้มให้ศัตรูทั้งหมดที่ถูกแช่แข็ง ไอ้เหี้ยทำลายอาวุธ
อย่ากลัวพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า
เลว เลวมาก นี่สอง damage สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลงแมงอีกตัวดิ ลงแมงมาอีกตัวหนึ่ง Come on ลงแมงมาอีกตัวดิ เสกพลังฮีโร่ขึ้นมา
เหลือเวลาไม่มากแล้ว
อย่าเป็นโล่ โอเค จบเกมไป
อืม
ตายซะ
เจนไหน
เจ้าสำนักล้างสหาย
<laughs> เรียบร้อยเกือบโดน control ซะแล้ว โอเคนะครับ จบไปแล้วสามตากับฮันเตอร์มังกรนะ เล่นดีนะเล่นง่ายก็ ตีไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เน้นความได้เปรียบในช่วงต้นเกมให้ได้แล้วก็ ยาวมาถึงท้ายเกมเลยนะครับ ต้องพยายามลากเป็นฝ่ายบุกอย่างเดียว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ